กระทรวงวัฒนธรรมเปิดฉายภาพยนตร์สารคดีเกร็ดโขนและการแสดง Miscellany of โขน ต่อยอดเกร็ดโขนจากฝรั่งเศส โคลัมเบีย สู่ประเทศไทย ที่สโลคอมโบ เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ได้มีกิจกรรมการฉายภาพยนตร์สารคดีเกร็ดโขน และการแสดง Miscellany of โขน โดยกระทรวงวัฒนธรรม สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กรมศิลปากร และสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ร่วมกับมูลนิธิสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ดำเนินโครงการเผยแพร่องค์ความรู้เกร็ดโขนผ่านงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย สู่ระดับนานาชาติ จากกิจกรรมณสาธารณรัฐฝรั่งเศส และสาธารณรัฐโคลัมเบีย เมื่อช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมา โดยโครงการดังกล่าวเป็นการบูรณาการกับนายจิตติชมพี ศิลปินร่วมสมัย ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โดยได้สร้างสรรค์ผลงานการแสดงรูปแบบร่วมสมัย ที่พัฒนามาจากพื้นฐานการแสดงดั้งเดิมร่วมกับนาฏยศิลป์ของชาวไทย ร่วมกับนาฏศิลปินชาวไทย เขียนบทความวิจัย รวบรวมเนื้อหาที่ซ่อนเร้นในการแสดงโขน ที่สะท้อนคุณค่าทางประเพณี ประวัติศาสตร์นำเสนอด้วยรูปแบบของหนังสารคดี 6 ตอน หนังสือเกร็ดโขน นิทรรศการภาพถ่าย การแสดงสด การสาธิตโขนในรูปแบบประเพณี รวมไปถึงการแสดงผลงานแบบร่วมสมัยควบคู่กัน เผยแพร่ให้เป็นที่เข้าใจได้ในกลุ่มผู้สนใจนานาชาติ โดยมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเป็นที่ปรึกษาโครงการ และกระทรวงวัฒนธรรมได้นำมาต่อยอดจัดแสดงกิจกรรมโครงการเกร็ดโขน Miscellany of โขนไว้ที่ประเทศไทย เผยแพร่สู่วงกว้างมากขึ้นณสโลคอมโบ เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ถึง 2 มีนาคม 2567
ที่เริ่มต้นใน 3 ปีที่แล้วมาจากการคุยกันระหว่างศิลปินกับเราสองคนว่าอยากพยายามที่จะทำเหมือนคล้ายๆกับเป็นแพลตฟอร์มให้คนที่อยู่ในร่วมสมัยทำงานร่วมสมัยเป็นศิลปินร่วมสมัยหรือใครก็แล้วแต่เพื่อที่จะทำงานและคุยกับแลกเปลี่ยนกันกับคนที่เชี่ยวชาญในด้านของโขนแม้ว่าจะเป็นคนที่คนพากย์ นักแสดงหรือนักดนตรีดูกันว่าถ้าสามารถที่จะคุยกัน 3-4 เดือน 5 เดือนปีหนึ่งสามารถที่จะสร้างขึ้นไหลขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆคุยกันเรื่อยๆก็ไม่ได้คิดว่าจะงานจะออกมาถึงระดับที่เราทำกันถึงวันนี้คือไปหลายประเทศเลยแสดงอยู่ที่สโลคอมโบก็ไม่ได้คาดถึงขนาดนี้ตอนแรกก็คือคิดว่าจะทำเป็นสารคดีเป็น documentary ก็คือตอนนั้นน่ะคุยกันว่าจิตติสนใจเรื่องของประสบการณ์ของนักแสดงของนักดนตรีว่า เขามีความสัมพันธ์อะไรกับศิลปะวัฒนธรรมของตัวเองเขารำเขาเต้นเขาแสดงเพราะอะไร
ให้เป็นสถานที่ให้เด็กๆที่เรียนโขนและ โขนละครนะครับ เข้ามาทำงานร่วมกับทีมงานจริงๆ เพราะเราอยากหาคนรุ่นใหม่ๆนะครับ เพื่อมาทำโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าไม่อยากให้ สิ้นสุด ถือว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไปได้เรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นก็คือท่านผู้หญิงก็คือมี อุดมการณ์อยากให้โครงการเนี่ยเป็นลักษณะสร้างแพลตฟอร์ม ให้เด็กหรือศิลปินเนี่ยได้มา มีที่แลกเปลี่ยน หรือการแบบแชร์ข้อมูลด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นทางโครงการก็เลยไม่ใช่ตัดสินใจว่าไม่แสดงอย่างเดียว ออกมาสอนกับเด็กๆด้วยเช่นกันนะครับ